สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกท่านครับ วันนี้เรามาดูนะครับหลักหน่วยล่างกันบ้างนะครับนะหลักหน่วยล่าง งวดที่แล้วหลักหน่วยล่างเข้าสูตรเดียวนะครับนะ เข้าสูตรเดียวนะครับ ก็หาสูตรใหม่นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะก็ตอนนี้ก็ได้ข้อมูลสูตรมาเรียบร้อยนะครับเป็นสูตร หลักหน่วยล่างระยะยาวนะครับ50งวดรวดเลยนะครับนะก็เป็นสูตรที่เดินมาพร้อมกันนั่นแหละนะครับนะสูตรนี้ เพิ่งจะหลุดนะครับนะสูตรนี้เพิ่งจะหลุดไปนะครับนะดังนั้นผมก็ คัดออกไปก่อนนะครับรอให้สูตรกลับมาเดินนะครับแล้วเราค่อยมาพิจารณาสูตรกันต่อนะครับตอนนี้ก็เลือกใช้งานนะครับ เฉพาะสูตรที่เดินกันเท่านั้นนะครับเพื่อที่จะได้นำมาเป็น ข้อมูลนะครับแล้วก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านได้นำข้อมูลไปคิดวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับในการนำไปหาเลือกซื้อรางวัล สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับด้วยตัวของเพื่อนๆเองทุกๆสูตรและก็ทุกๆข้อมูลนะครับเป็นเพียงการคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้น ดังนั้นขอให้ทุกๆท่านนะครับควรที่จะใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมและเลือกตัดสินใจในการเลือกใช้ ข้อมูลด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ หลัก10ล่างนะครับเราได้ข้อมูลเด่นกันมาแล้วนะครับ5ตัวเด่น2ตัวนั้นคือ4กับ6นะครับเนาะสำหรับ ข้อมูลนะครับของหลัก10ล่างนะ ทีนี้เราจะมาดูข้อมูลนะครับของหลักหน่วยล่างนะครับก็จะใช้สูตรเดิมนะครับ1สูตรและก็ สูตรที่นำมานะครับลงข้อมูลให้กับเพื่อนๆใหม่อีก1สูตรนะครับก็เป็นสูตรที่สร้างมาพร้อมกันนั่นแหละนะครับ ใช้2สูตรพอนะครับนะสำหรับข้อมูลหลักหน่วยล่างในงวดนี้ หวังว่าเราจะได้จับชุด2ตัวล่างชุดเต็มกันเลยนะครับเนาะในคลิปนี้กันไปเลยนะ เรามาดูข้อมูลสูตรหลักหน่วยล่างระยะยาวนะครับ2สูตรเทียบชนนะครับจะชนกันกี่ตัวนะครับโดยสูตรแรกนั้น จะเป็นสูตรเดิมที่นะครับเดินมาแล้วจากงวดที่ผ่านมานะครับ สูตรนี้เดินกี่งวดนะครับ1งวดนะครับงวดที่ผ่านมานะ1 2 3 4 5 งวดแล้วนะครับนะสูตรนี้เดินมา5งวดแล้วยังไม่หลุดนะครับนะสูตรนี้นะครับเดินมา5งวด ส่วนสูตรที่2นั้นเดินมา4งวดนะครับงวดที่5นั้นหลุดไปนะครับนะดังนั้นก็ งดไว้ก่อนนะครับนะสูตรที่1นะครับสูตรที่1นั้นนะครับเดินมางวดที่5นั้นหลุดนะครับจากนั้นเดินมา4งวดเลยนะครับนะก็ เราเลือกสูตรที่เดินดีเท่านั้นนะครับนะมาเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านเนาะ <coughs> ก็มาดูนะครับ สูตรแรกกันนะครับยกมาจากงวดที่ผ่านมานะครับจากสูตรที่ผ่านมา7 4 3 9 5 1นะครับ7 4 3 9 5 1 2ตัวล่าง6 3 9 1 3นะครับเลขหน้าครั้งที่1ครั้งที่2นั้นเป็น3 3 5เลขท้ายครั้งที่1 0 1 9ครั้งที่2 3 4 9มาดูสูตรแรกกันนะครับพร้อมตำแหน่งบวก สูตรแรกคือสูตรที่เดินจากงวดที่ผ่านมานะครับใช้ตำแหน่งหลักแสนนะครับ1ครั้ง หลักพัน1ครั้ง ร้อยบนนะครับ1ครั้ง10ล่าง2ครั้ง หน่วยล่าง1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้ง ไม่มีเลขบวกคงที่นะครับนะ6บวก6ได้12ผลบวก7บวก3ได้10 10บวก9ได้19 19บวก2ได้21 21บวก3ได้24นะครับและก็24บวก9ได้เท่ากับ33นะครับสูตรแรก ได้ตัวแรกเป็นเลข3นะครับจากนั้นบวก1คงที่ได้4นะครับบวก1คงที่ได้5บวก1คงที่ได้6นะครับบวก1คงที่ได้7 7บวก2คงที่ได้9และก็9บวก1คงที่ได้10ได้0นะครับนะสูตรแรกสูตรที่1นะครับ สูตรแรกสูตรที่1นะแล้วก็ทีนี้ สูตรที่2นะครับเป็นสูตรใหม่นะ เป็นสูตรใหม่แต่เป็นสูตรที่สร้างมาพร้อมกันแหละนะครับ3 9 5 1 2ตัวล่าง6 3 9 1 3 3 3 5 0 1 9 3 4 9มาดูตำแหน่งบวกของสูตรที่2นะครับจะใช้ตำแหน่งหลักร้อยนะครับเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10นะเลขหน้าครั้งที่2นะครับ3ครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับ มีตัวเลขบวกกันนะครับมากกว่า1ครั้ง3บวกกัน3ครั้งได้เท่ากับ9ผลบวกก็จะได้เท่ากับ9บวก3ได้12 12บวก9ได้21 21บวก3ได้24นะครับ24บวก9ได้เท่ากับ33ได้ตัวเลข3เหมือนกันเลยนะครับ จากนั้น3บวก2คงที่ได้5นะครับ5บวก2คงที่ได้7 7บวก1คงที่ได้8นะครับ8บวก1คงที่ได้9 9บวก2คงที่ได้เท่ากับ11ได้1และก็1บวก1คงที่ได้2นะครับ เราก็ได้ หลักหน่วยล่างนะครับ2สูตรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาประกบชนกันเลยนะครับหน่วยล่าง สูตรแรกนะครับ3 5 7 8 9 1 2นะ3 5 7 8 9 1 2สูตรที่2นะครับ3 5 7 8 9อ้าวอันนี้เป็นสูตรที่2ตัวทีนะครับ สูตรแรก3 4 5 6 7 9 0 3 4 5 6 7 9 0นะครับมาดูชนกันนะครับ มีดับด้วยไหม0 1สูตรนะครับ1 1สูตร2 1สูตร3 2สูตร4 1สูตร5 2สูตร6 1สูตร7 2สูตร8 1สูตรนะครับ9 2สูตรไม่มีดับนะครับแต่ชนเด่นอยู่ที่4ตัวนะครับฟันเลย4ตัวนี้นะครับหลัก หน่วยล่างนะครับระยะยาวนะครับ50งวด50งวดยังไม่หลุดนะครับทั้ง2สูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่เดินมาพร้อมกันนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับขออภัยด้วยนะครับนะ50งวดรวดนะครับ ทีนี้ก็จับชุด2ตัวล่างกันได้เลยนะครับ มีตัวเลขที่ชนกันอยู่ที่4อยู่ที่3เท่านั้นนะครับนะ อยู่ที่เลข3เท่านั้นนะครับ จับชุด2ตัวล่างชุดเต็มนะครับงวดนี้ก็น่าจะเหลือ20ชุดนะ มี0นะครับ03 05 07 09 33 35 37 และก็ 39 43 45 47 49 63 65 67 69 สุดท้ายนะครับ 83 85 87 89ก็จะได้ 20 ชุดนะครับ 20 ชุดเต็มนะครับ2ตัวล่างตรงนะครับไปเป็นข้อมูลและก็แนวทางให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับได้นำข้อมูลกันไปวิเคราะห์และก็พิจารณานะครับสำหรับงวดนี้นะครับก็นำไปตัดกันล่วงหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็จบข้อมูลหลักหน่วยล่างกันไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ10หน่วยล่างผมว่าจะลงข้อมูล10หน่วยล่างสูตรที่2นะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับผมหาข้อมูลแป๊บนะครับ10หน่วยล่างสูตรที่2นะครับ ใช้ตำแหน่งนี้นะครับ3ครั้งนะครับ แล้วก็หน่วยบน1ครั้ง แค่นี้นะครับนะเดี๋ยวบวกให้ดูเลยนะครับ4 3 12 2บวก1ได้3นะครับ2บวก1ได้3 3บวก8 3บวก8ได้เท่ากับ11ได้1นะครับ จากนั้น1บวก1 1บวก1คงที่ได้2 2บวก2คงที่ได้4 4ตัวสุดท้าย5บวก6 4บวก6ได้10 1 2 4 0นะครับนะ10หน่วยล่างสูตรที่2นะครับ1 2 4 0 1 2 4 0นะครับ มีชนแค่2เท่านั้นเองนะครับ มีชนแค่2และก็ไม่มีเด่นในทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยมีชน2กับ4นะครับ ชน4เด่นหลัก10เลยนะครับนะโอเคโอเคนะครับใช้ได้แล้วก็มีชน0นะครับที่10หน่วยนะครับ0นะครับที่หลัก10นะ มี1 1ไม่ชนนะครับ2ไม่เด่นมี4กับ0นะครับ0 4ฟันเด่น10 0 4 6 8นะครับ0 4 6 8 2ตัวล่างเบื้องต้นนะครับผมย้ำเลยนะกันละกันนะครับนะ0 4 6 0 4 6 8นะครับตำแหน่งเด่นนะครับตอนนี้นะครับ0 4 6 และก็8นะครับเป็นตำแหน่งเด่นของ2ตัวล่างงวดนี้นะครับ3นั้นเอามาเด่นที่หลักหน่วยแทนละกันนะครับนะก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ